การบวกโดยวิธีการนับต่อ
แปด บวกสี่ เท่ากับเท่าไหร่ นับต่อจากแปดอีกสี่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แปดบวกสี่เท่ากับ สิบสอง ห้าบวกเก้าเท่ากับเท่าไหร่ นับต่อจากเก้าอีกห้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่ เพื่อความรวดเร็วในการหาผลบวก ใช้วิธีการนับต่อจากจำนวนที่มากกว่า